Compact frame, hidden strength, kinetic man at arm's length. Elite S, stand apart, ready, ready from the start. Canik S, that's who I am. Gotta play, I'm gonna plan. No challenge great, no task tough. Elite S, Elite S, more than enough.
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราได้เห็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องของปืนโพลิเมอร์ระบบเข็มพุ่ง canik ในตลาดที่เคยถูกครอบครองโดยแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐและยุโรปอย่างเช่น Glock Sig Sauer และ เอช เค นะครับ ซึ่งความสำเร็จนี้เกิดจากหลายปัจจัย เริ่มจากการที่รัฐบาลตุรกีสนับสนุนอุตสาหกรรมอาวุธในประเทศมาอย่างยาวนานทำให้มีโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีการผลิตที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้ต้นทุนแรงงานที่ต่ำกว่าทำให้ canik สามารถผลิตปืนคุณภาพสูงในราคาที่แข่งขันได้ และในขณะเดียวกันการเป็นโรงงานใหม่ก็เปิดโอกาสให้ใช้เทคโนโลยีการผลิตล่าสุด ทั้งเครื่องจักร ซี เอ็น ซี และเทคโนโลยีวัสดุสมัยใหม่ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการผลิตสูงขึ้น นอกจากนี้การที่ตุรกีเป็นสมาชิกของ นาโต้ทำให้ปืน canik ต้องผลิตตามมาตรฐาน นาโต้เช่นเดียวกับปืนจากอเมริกาและยุโรปนะครับ ซึ่งเป็นการรับประกันคุณภาพอีกชั้นหนึ่ง ด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้ canik จึงสามารถผลิตปืนคุณภาพสูงในราคาที่แข่งขันได้สำหรับปืนที่เรานำมาทดสอบกันในคลิปนี้ก็คือ canik รุ่น ที พี เก้า เอส เอฟ Elite S นะครับ ใช้พื้นฐานระบบกลไกการทำงานของ Walther พี เก้าสิบเก้า ครับ ตัวปืนขนาด Compact เทียบขนาดแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงกับ Glock 19 ความจุก็เท่ากันคือ สิบห้า นัดนะครับ น้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง กรัม โครงปืนทำจากโพลิเมอร์ระบบเข็มแทงชนวนพุ่งกระแทก สไลด์มีร่องจับกันลื่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังซึ่งจับดึงได้สะดวกดีครับ ตัวสไลด์ทำจากเหล็กชุบผิวเทนิเฟอร์ก่อนที่จะเคลือบทับด้วยสี Cerakote Tungsten Grey สีเทานะครับ เพื่อเพิ่มความทนทานทั้งรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนครับ คางปืนยาวเสมอสไลด์ก็คือคางเต็มนะครับ และมีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริมได้ครับ ส่วนหน้าฝังแท่งทริเทียมเรืองแสงล้อมรอบด้วยวงกลมขาว สอดร่องหางเหยี่ยวขวางโครงปืนนะครับ ส่วนศูนย์หลังทรงต่อสู้เคาะปรับซ้ายขวาและฝังแท่งทริเทียมเช่นกันครับ และช่องไฟศูนย์หน้าหลังก็กำลังดีนะครับ จัดศูนย์ง่ายเหมาะสำหรับการยิงเร็วๆครับ ด้านหลังของสไลด์เราจะเห็น Striker Indicator นะครับ คือตัวบ่งชี้ว่าเข็มแทงชนวนง้างอยู่ เราจะเห็นท้ายเข็มสีแดงๆนี้ยื่นออกมาจากตรงนี้ครับ หรือว่าใช้นิ้วลูบเอาก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนบนของรังเพลิงจะมีตัวบ่งชี้กระสุนในรังเพลิงหรือ Chamber Indicator นะครับ ซึ่งถ้ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิง เราจะเห็นแท่งด้านบนนี้กระดกขึ้นมาครับ ในส่วนของคันห้ามไกจะอยู่ที่บริเวณใต้โกร่งไกนะครับ เมื่อจะใช้งานให้ดันคันห้ามไกนี้ขึ้นจะเป็นการห้ามไกครับ ถือว่าออกแบบมาได้แปลกดีและไม่กินพื้นที่ครับ หลังด้ามปืนสามารถถอดเปลี่ยนขนาดตามสรีระของผู้ยิงได้นะครับ รุ่น Elite S นี้จะแถมแผ่นเปลี่ยนขนาดมาให้หนึ่งอันครับ และด้านข้างมี checker กันลื่นลายกระดาษทรายนะครับ ส่วนหน้าและหลังด้ามจะเป็นลายสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะครับ คอด้ามคอด ซึ่งเมื่อ grip ปืนแล้วจะให้ความรู้สึกกระชับดีมากครับ นอกจากคอด้ามคอดจะทำให้ grip ปืนได้ง่ายแล้วก็ยังช่วยให้กดปุ่มปลดแมกกาซีนได้ง่ายโดยไม่ต้องขยับทั้งมือเพื่อเอื้อมมากดปุ่มปลดแม็กครับ กดใช้งานได้สะดวกและปุ่มปลดแมกกาซีนสามารถเปลี่ยนข้างซ้ายขวาได้นะครับ แมกกาซีนที่แถมให้จะเป็นแมกกาซีนเหล็กความจุ สิบห้า นัดนะครับ ด้านหลังจะมีรูสำหรับมองสังเกตจำนวนกระสุนครับ และแถมอุปกรณ์ช่วยบรรจุกระสุนเข้าแมกกาซีนมาให้ในกล่องด้วยนะครับไกปืนเป็นระบบเข็มแทงชนวนพุ่งกระแทกแบบเข็มง้างสุดทางนะครับ หน้าไกมีลิ้น safe action สีแดงสดมองเห็นชัดเจนครับ และแน่นอนครับว่าปืนเข็มพุ่งของ canik นี้ถือว่าเป็นปืนเข็มพุ่งที่ไกลื่นเรียบคมและ reset สั้นเป็นอันดับต้นๆของปืนระบบเข็มพุ่งครับ ชั่งน้ำหนักไกได้ ห้า ปอนด์นะครับ การถอดปืนครับ ปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ตรวจสอบรังเพลิงให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุนนะครับ เหนี่ยวไกเปล่าเพื่อลดเข็ม จากนั้นดึงสไลด์ถอยหลังเล็กน้อย กดปุ่มถอดสไลด์ทั้งสองข้างลง ดันสไลด์ไปข้างหน้าเล็กน้อยและยกชุดสไลด์ออกครับ ถอดชุดสปริง recoil และลำกล้องครับสำหรับชุดสปริง guide rod จะเป็นแบบชิ้นเดียวกันนะครับ ซึ่งสามารถหาชุดสปริง guide rod แต่งที่สปริงเบากว่านี้มาเปลี่ยนใส่ได้ครับหงายสไลด์ดูจะเห็นว่าทำสี Cerakote ทั้งด้านในและด้านนอกของสไลด์นะครับ และมีสมอก้านเข็มแทงชนวนด้วยครับ กลไกของชุดลั่นไกนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวสมอกับขาเขี่ยสมอจะมีรูปทรงบาง หน้าสัมผัสกันน้อยนะครับทำให้การเหนี่ยวไกเป็นไปอย่างเรียบลื่นและไม่ต้องออกน้ำหนักมากครับ การทำงานของ Chamber Indicator ง่ายๆครับ คือเมื่อมีกระสุนอยู่จานท้ายของกระสุนจะดันตัว Indicator ให้ยกตัวสูงขึ้น ซึ่งเป็นวิธีการที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนครับ ลำกล้องยาว สี่จุดเก้า นิ้ว ทางลาดป้อนกระสุนปัดเงา สันร่องเกลียวชัดเจนเวียนขวานะครับ และการประกอบปืนกลับเข้าที่ก็เพียงแค่วางลงด้านบนและดึงสไลด์ถอยหลังได้เลยครับ ถือว่าสะดวกดีครับ เปิดกล่องได้ปืน canik tp9sf Elite S หนึ่ง กระบอกนะครับ แถมแมกกาซีน สอง อัน แผ่นเปลี่ยนขนาดท้ายด้ามกับอุปกรณ์ช่วยบรรจุกระสุน และคู่มือการใช้งานครับสำหรับ Elite S ขนาด Compact ก็จะลงแข่งขันยิงปืนระบบ idpa รุ่น CCP หรือ Compact Carry Pistol นะครับ ลงกล่องได้สบายๆครับ ในการยิงทดสอบครับใช้กระสุนหลาย ๆ ชนิดรวมกันนะครับไม่พบอาการติดขัด ปืนกระบอกที่ส่งทดสอบนี้ศูนย์ปืนเป็นแบบนั่งแท่นนะครับเมื่อเล็งจี้จะกินสูงเล็กน้อยครับไกปืนคมลื่นเบา ยิงทำกลุ่มกระสุนได้ไม่ยาก และทรงด้ามปืนออกแบบมาให้ grip ปืนได้กระชับเข้ามือดีทำให้ grip ปืนได้แน่นเต็มไม้เต็มมือครับ checker รอบ ๆ ให้การยึดเกาะที่ดีทำให้คุมแรง recoil ของปืนโครงโพลิเมอร์กระบอกนี้ได้ไม่ยากเลยครับผมได้เอาปืนกระบอกนี้ไปลงแข่งระบบ idpa ในรุ่น CCP มานะครับ ตลอดการยิงแข่งที่ใช้กระสุนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด พบอาการติดขัดจากการยิงมือเดียวแล้วไม่ได้เกร็งข้อมือรับแรง recoil ทำให้สไลด์ถอยไม่สุดครับ ซึ่งเป็นปัญหาจากตัวผู้ยิงเองนะครับ และแก้ปัญหาได้โดยการเปลี่ยนสปริง recoil แต่งที่เบาลง ปัญหานี้ก็จะหมดไปครับสำหรับ canik tp9sf Elite S นี้เป็นปืนขนาด compact ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของไกปืนและทรงด้ามปืนที่ออกแบบมาให้ grip ปืนได้กระชับ ระบบการทำงานเชื่อถือได้ อเนกประสงค์ ครอบคลุมการใช้งานตั้งแต่ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินจนถึงเกมการแข่งขันกีฬายิงปืนครับ ขอขอบคุณ ปืนเทพากร ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัทบูลเลตมาสเตอร์ สนามยิงปืนภูมิไพลิน และสนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ canik tp9sf Elite S อย่างละเอียดโดยผม Phongpat Greeprom ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าเก้าหก มิถุนายน หกเจ็ด และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ